อัปเดตข่าวสารค่ะ ขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับที่หนึ่งในบราซิลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืน หลังจากที่มีภาพนักฟุตบอลคนดังอย่างคุณเนย์มาร์ค่ะ ถ่ายรูปคู่กับน้องลิซ่านะคะ แล้วเจ้าตัวค่ะก็อัปเดตลงใน ไอ จี Story ส่วนตัวแล้วว่าเจอกันกับเธอด้วยนะคะ มีการแท็กหากันด้วยค่ะ งานนี้ค่ะ เรียกว่าโดนตกเข้าดอมมาแล้วแน่ๆนะคะ เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งค่ะ ก็กรี๊ดสนั่นนะคะ เสียงแหบเสียงแห้งกันไปเลยทีเดียวนะคะโอ้ยน่ารักมากๆค่ะ คนดังทั้งคู่เลยเนาะ มากระทบไหล่กันแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งค่ะ ก็ยิ้มไม่หุบนะคะ ขึ้นเทรนด์ Twitter ในบราซิลอันดับที่หนึ่งไปเลยนะคะ ก็อยู่ปารีสก็ดีแบบนี้จริงๆนั่นแหละค่ะ ขนาดว่าอยู่กันคนละวงการนะคะ ก็ยังมีการโคจรมาเจอกันอีกด้วยนะคะ หลังจากที่เมื่อวานจริงๆบลิงก็กรี๊ดกันไปแล้วเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเห็นน้องลิซ่าค่ะ แชะรูปถ่ายภาพนะคู่กันกับคุณโรเจอร์เฟเดอเรอร์นะคะ ที่เป็นนักเทนนิสชื่อดังระดับโลกไปแล้ว มาเมื่อคืนค่ะกระทบไหล่กับเนย์มาร์นักฟุตบอลชาวบราซิลที่ไปค้าแข่งอยู่ที่ฝรั่งเศสอีกด้วยนะคะแหมไม่อยากจะคิดค่ะว่าในงานการกุศลนะที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ กาลาเดอะเพรสซูนะคะที่ปารีสค่ะ คราวนี้เนี่ยสาวๆ blackpink ค่ะจะได้เจอกันกับใครบ้างนะ เห็นว่านะจะมีการถ่ายทำเนี่ยในวันที่ ยี่สิบหก นะคะ มกราคมก็คือเวลาของไทยเนาะ แล้วก็จะไปออกอากาศอีกทีในวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เวลาไทยก็คือประมาณตอนตีสามได้ค่ะคุณผู้ชม ยังไงเดี๋ยวมารอดูความปังของพวกเธอนะคะ แอดก็เอาอัปเดตข่าวสารแล้วก็ความเคลื่อนไหวใหม่ๆเนาะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า